สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้ได้มาฝึกงานที่เทศบาลตำบลปะนาเระ เทศบาลตำบลปะนาเระเดิมเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสุขาภิบาล ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบ สองจุดแปดสามสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไร่ ต่อมาได้มีพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงสถานะของสุขาภิบาล เป็นเทศบาลเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับกฤษฎีกาเล่มที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่ เก้า ก วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงมีผลให้สุขาภิบาลปะนาเระเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นเทศบาลตำบลปะนาเระ สภาตำบลปะนาเระมีพื้นที่ สิบเอ็ดจุดสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ ได้ยุบรวมกับเทศบาลตำบลปะนาเระตามในประกาศราชกิจจานุเบกษา ฉบับทั่วไปเล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนพิเศษ เจ็ดสิบห้า ง วันที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงมีผลให้เทศบาลตำบลปะนาเระมีพื้นที่รับผิดชอบรวม สิบสามจุดเก้าห้าสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไร่ ปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลปะนาเระตั้งอยู่เลขที่ สาม หมู่ที่ สอง ถนนปะนาเระปาลัด ตำบลปะนาเระ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี